แอบมองสาวขายขนมปัง นี่คือการมองสาวอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ ทำได้แค่มอง มันเศร้ายิ่งนัก skill การมอง ตายแล้วลูกฉัน โอ้ตาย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 ลูกฉันโอ้ตายตาย นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ยอยู่โรงพยาบาลมาหาหมอ น้องสาว